เชิญครับคุณรก นั่งที่เก้าอี้เลยฮะ ทำไมคุณถึงมาเรียนช่าง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับจ่าวะ
ผมก็แค่อยากรู้
ผมอยากมีความรู้อะ
ความรู้ในการฟันคนในการตีคนนะฮะ
เฮ้ยมันมีอีกหลายมุมที่จ่าไม่รู้จ่าเห็นผมแบบนี้จ่าก็ตัดสินผมแบบนี้ไง มุมอื่นจ่าเคยเห็นปะล่ะมุมที่ผมทำดีอะ
ก็เพราะพฤติกรรมคุณมันมีแต่เรื่องแบบนั้นหรือเปล่านี่มันรอบที่เท่าไหร่แล้วรอบที่สี่รอบที่ห้าแล้วมั้ง
สถานการณ์พาไปจ่า
เข้ามาทำผมก่อนสถานการณ์พาไป
มีคนเดินมาต่อยหน้าจ่าจะทำไงขอบคุณเหรอ
ทำไมคุณไม่เคยลดทิฐิตัวเองเลยโทษแต่คนอื่นตลอดเลย
วงจรชีวิตมันเป็นแบบนี้จ่า จ่าเป็นตำรวจชีวิตของจ่าก็คือจับโจรจับคนอย่างพวกผมเนี่ยผมทำอะไรจ่าวะล็อกผมทำไมวะเนี่ยผมมาเรียนหนังสือก็เอาความรู้ไงจ่า
แต่คุณตั้งตัวเองเป็นศาลเตี้ยไง
แล้วจ่าทำอะไรบ้างวะ
จับพวกคุณไง
นอกจากรับส่วยยาแม่งเต็มเลยคอร์รัปชันเต็มเลยตำรวจเห็นว่าปัญหาหรือว่าสุดท้ายแม่งทำอะไรไม่ได้ก็เลยมาลงกับคนอย่างพวกผม พอทำอะไรระบบไม่ได้ไงจ่าจ่าก็เลยมาลงกับคนอย่างพวกผม ผมก็คือผลพวงจากระบบอะจ่า แล้วพอแม่งมีปัญหาจ่าก็เอาความกดดันเอาความผิดพลาดของระบบมาโทษพวกผมไว้
สิ่งที่เลวที่สุดที่คุณเคยทำมันคืออะไร
ทุกคนเคยผิดพลาดหมดแหละจ่าจ่าไม่เคยทำผิดอ่ะ
แล้วทำแบบนี้ครอบครัวคุณไม่เสียใจอ่ะ
เขาไม่ได้สนใจผมอยู่แล้วจ่า
แล้วคุณไม่รักพวกเขาเหรอ
มีใครบ้างจ่า ไม่รักพ่อแม่ตัวเอง
นี่คือการตอบแทนบุญคุณของคุณเหรอระหว่างสถาบันเพื่อนกับครอบครัวเนี่ยคุณจะเลือกใคร
ทุกอย่างมันสำคัญคนละแบบจ้า แต่ผมไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังทั้งนั้น